ฟลอปป้า
ฮะ
ฟลอปป้า
อะไรนะป้าป้า
ฟลอปป้า
ป้าป้าคืออะไรอ่ะ
เป็นแมว ให้อาหารปลาฉลามนะคะ เหมือนเป็นที่กวาดพื้นเลยอะ
อาหารของกิ้งก่าซูดานก็คือหนอนนะครับทุกคนเห็นไหมดิ้น
โอ้ มันยิ้มมันยิ้มให้เรา
อุ้ย อุ้ย
เขาเขียนคำว่าเต่าสองหัวครับ โอ้ ดัมเบลคิด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องพาเพื่อนๆมาเที่ยว Monsters Aquarium Pattaya นะคะ
ไป
เกาะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ผมมีเต่าเดินพัดด้วยนะครับ
เอาต้องต้องทำอะไรก่อนครับเนี่ย
รับตั๋วก่อนนะครับนี่ครับตั๋วเราจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ
ผู้ใหญ่เท่าไหร่
ผู้ใหญ่เท่าไหร่
ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบ
ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบนะคะ
เด็กเด็กเท่าไหร่ เด็กแปดสิบบาทโอเคไปกันเลยครับ อ่าเอาให้ตั๋วก่อน
เพื่อนคะเราเข้ามาแล้วเราก็เจอลูกเที่ยวเลยนะครับ
<laughs>
แล้วก็เจองูยักษ์ด้วย
งูยักษ์ด้วยนี่ไงโอ้โห โอ้ my god อุ้ย กินน้องทั้งตัวเลยเลยนะเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้มันอ้าปากใส่มือน้อง
เออไม่ไม่ไม่แบบนั้นมันโฉกเอาอ่ะ
กำ เจ้าหนู เพื่อนๆครับอันนี้คือลิงน้อยน่ารักมากเลยมีกระรอก
อีกรอบ
เมื่อกี้มันมาจับมือน้องด้วย
เอ๊ะน่ารักน่ารักเฮ้ยโอ้โหดูหน้าเดี๋ยวดูหน้าชัดๆดิ <laughs> หน้าเหมือนน้องเลย
เพื่อนๆคะเราไปดูหนูกันนะคะ ที่น่ารักมากเลยนะ มันเข้าไปในฟางด้วย
เออ
เพื่อนๆครับน้องเห็นเขาเขียนคำว่าเต่าสองหัวครับ ไปดูกันครับ โอ้ โห
เฮ้ย ออกข้างบนก็มีพี่เบล เนี่ยสองหัวจริงด้วยอ่ะ
เราไม่เห็นด้านบนนะ
เฮ้ยโอ้
โห นี่สองหัวติดกันเลยมันกำลังหลับอยู่ด้วย
เพื่อนหลับด้วยไปเคาะมันอ่ะ
เพื่อนๆมาดูเราเจอเต่าสองหัวติดกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเต่าโอ้ตัวมันติดกันด้วยครับเพื่อนๆเต่าแฝดที่เขาบอกเป็นเต่าแฝดมันมีสองหัวมีขาเนี่ยหกขา โอ้ my god อ๋อเห็นชัดเลยเนี่ย
คะ มันนิ่งมากเลย
เออ
มันมันพยายามจะแยกตัวกันนะ เรามาดูนกฮูกกันนะครับ
ใช่นกฮูกด้วย
ใช่โห
นกอินทรียูเรเซีย เออ
มันเบื่อที่จะล่ามโซ่เลย เพื่อนๆคะเราเจอลิงมาโมเสก
เออเฮ้ยโอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันแปลกหน้ามันแปลกมากเลย ยากกับหนู
เหมือนหนูผสมลิงเลย
เพื่อนๆครับเราเจอสล็อตแต่เห็นแต่เท้ามัน
ไหนอ่ะ
มันหลับในบ้าน
เฮ้ยตัวมือ นี่มือสล็อตครับ
เนี่ยสล็อต
นี่ไงนี่มันนอนมันนอนอยู่นี่นั่นอีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ เห็น สล็อต ตื่นได้แล้ว โอ้ พี่แก
มันมองหน้าด้วยนะ ระวังระวังระวัง
น่ารักนะ
น่ารักไหม
น่ารักตัวนั้นตัวนั้นน่ารักแต่น่ามันนอนเอาตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นมันนอน
มันนอนแล้ว นี่ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกับพี่เบลดู
แฮร์รี่ด็อก
พี่เบลดูมันยืนเนี่ยนี่
แฮร์รี่ด็อก มันยืนได้ไงมันมองอะไรอ่ะ
ไม่มองหน้าน้องไม่มองหน้าน้องนั่นแหละ
แฮร์รี่ด็อก เฮ้ยแมว
อ่า
แมวอะไรอ่ะ สฟิงค์ แมวสฟิงค์
แมวสฟิงค์แมวสฟิงค์อุ้ยได้ไงเนี่ยอ๋อแมวสฟิงค์ที่ตัวไม่มีขนไงพี่เบล เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย
เออ น่ารักอ่ะ
ฮะไม่เห็นหน้า
มันเริ่มมีขนแล้วนิดนึง
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เม่น
เฮ้ย
เจ้า
นี่ไง
เม่น
เจ้าเม่น
เพื่อนๆครับ เราเราเจอตัวนี้ด้วย
อันนี้คือ อ่านว่าอะไร
เออ อะไรนะ
Bush baby ไหนอ่ะ เฮ้ย จ้าเอ๋ โอ้ยง่วงนอนอย่ากวน
มัน
จะนอนครับ ไหนไหนไหน
น่ารักมากเลย
โอ้ยทำไมมีตัวขี้เกียจ
ตัวหนึ่งหนูหนึ่งหนึ่ง
ตัวน่ะโอ้โหป้าป้าอยู่นี่ป้าป้านอนอยู่
ตัวไหนป้าป้าตัวไหนป้าปี้
ป้าป้าป้าอยู่ด้านใน
ป้าอยู่ด้านไหนตัวข้างบนอ่ะ
ก็มนป๊อปปี้อันนี้เป็นโซนควายนะคะ
ตัวไหน จุดไฟ
อันนี้ควายด้วย โอ้ ลำมะ เจ้าหมา ม้าใช่ไหมเนี่ย
มัดแคระเอ้ย มันให้จับด้วยเหรอลูก
ไม่รู้
รู้สึกยังไงจับแล้วรู้สึกยังไง
มันมันเหมือนผมเราเลย อันนี้อัลปาก้า
ดูเรื่องป้า
แพะ แพะแคะ เขาวิ่งกันใหญ่เลย
ก็ไม่ดูตัวแกน
มีตัวเล็กด้วย นี่ตัวนี้เหมือนหมาเลย โอ้มากันใหญ่เลย โอ้ มาลุมกันเยอะเลย
พี่เบลบอกว่าตัวนี้มันดื้อแน่ๆเลยเขาถึงล่ามมันไว้เนี่ยเนี่ย
สองตัวเลยวะ
ใช่ใช่มันดื้อ
ตอนนั้นก็ด้วย
ตัวไหนอ่ะข้างบนใช่ใช่เฮ้ยเสียงมัน ที่เสียงมันด้วย
ตอนนั้นก็ด้วยเหรอวะ
ใช่มันนะ
แกะอยู่ไหนอ่ะอ๋อแกะอยู่นู่นแกะอยู่นู่น นั่นไงวุลลี่
มันดูน่าสงสารจัง
จมูกอย่างใหญ่เลย
เจ้าวัวเหรอวัวแคะเหรอ เหงาอ่ะสิ
ไอ้มีนกด้วย เพื่อนๆครับเราเจอเป็ดสามขา
สามขาเหรอ
อีกขาหนึ่ง อีกขาหนึ่ง
เฮ้ย ขามันเหมือนเนื้องอก เป็นไง
ก็สามขาเฮ้ยลิง ลิง เจ้าลิง โอ้หลายตัวเลย
เอาเอาเอา
โอ้แน่
เอาอุ้ยเก่งมากเลย
โห เฮ้ย กระโดดเก่งจริงนะ โอ้ตกใจหมด โอ้ my god
พวกอะไรเนี่ย อ่านที่อ่านที่ลงชื่ออะไร
นออกนก คอแคส
โร
โซ
เวรี่
เวลี่ อีเมอร์หา
หางหาง
หาง หางแหว
หางแหวน
แหวน
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ ถ้าจะไปกินน้ำต้องปีนขึ้นไปอ่ะ ฉลาม
เฮ้ยเฮ้ยปลาไหลด้วยอ่ะ
โห เพื่อนๆครับอันนี้คือปลาไหลมอเล่นะครับมัน
ไอ้ตรงไหน
มัน นูนมันงับงับงับอยู่นะ เคี้ยวอะไรก็ไม่รู้ครับเราจะลองเอามาให้เอา ให้อาหารปลาฉลามนะครับ ยี่สิบบาท สองไม้สี่สิบบาท
ได้กี่อันครับได้กี่อัน ได้สองอัน ไม้ละยี่สิบบาท
สม
กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า เออ ไหนล่ะ เฮ้ยมาแล้วไม่กินแฮะ
เดี๋ยวกูมา
แม่ลูกให้อาหารปลาฉลามกันใหญ่เลย เฮ้ยมีตัวนี้ตัวนี้โอ้ย
โอ้ โห
เออมาแล้วกินแล้วน่ะ
เฮ้ยมันกินของน้อง
นั่นไงกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว ไอ้แล้วอันนึง
มันที่มันดึงแบบโอ้โห
ตัวที่ เราไม่กินนะ
อิ่มแล้ว ปลาฉลามปลาฉลามหนึ่ง เอ้ย
ไปแล้ว ได้ปะ
เย้
กินหรือเปล่าตกลงกินหรือเปล่าครับ
กินครับ
กินกี่อันครับ
กินไปสองอัน
สองตัวตัวใหญ่กับตัวเล็กใช่ไหม
ครับ
เอาคืนพี่เอาผมคืนคืนคืน
สนุกมากเลย เพื่อนๆครับเราจะไปดูฟลอปป้านะครับฟลอปป้าเป็นแมวนะครับ
เป็นแมวเหรอครับแมวใหญ่
แมวหรือเสือก็ไม่รู้นะครับ
อ่าไปดูกัน
เอาอยู่ไหนอ่ะอยู่นู่น
นี่เอ้าเอามันเห็นแล้วมันหันมาแล้วมันหันมา
ฟลอปป้า
มันหันมาแล้ว
แมว
ลูก
ฟลอปป้า
ฮะ
ฟลอปป้า
อะไรนะป้าป้า
ฟลอปป้า
ป้าป้าคืออะไรอ่ะ
เป็นแมว
โอ้ยไม่น่าเขาต้องมีกรงเนาะ
แต่นะว่าน่าจะเป็นฟลอปป้านะ มันจำได้หูสีดำตัวสีสีเข้มๆหน่อยอ่ะฟลอปป้าฟลอปป้าไม่หันมาเลยเหรอ
ป้าป้า
มาหน่อย มีเห็นครับเพื่อนๆ
มีเห็น มีเห็นมีเห็นลูกไม่ใช่มีเห็น
มีเห็น
โอ้เดี๋ยวใจไม่ไม่ค่อยอันตรายนะ
เอ้ย capibara
เออ capibara ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือตัวอย่าง
capibara
นั่นนะ
อันนี้อยู่บ้านเราเยอะแยะ
หนู กระรอกดำ
นี่ไงข้างบนนี่ไง เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
ตัวน้อยๆอ้าว มันน่ารัก
เจ้าหมูน้อย ใช่ไหม
หมูฮิปโปพี่เบล
โอ้
หนูหนูเอ้าหนูไม่ใช่หมู
น่ากลัวจัง
เฮ้ยขนมันไม่มีเออ
ตาแดงใช่
มันเหมือนฮิปโปแต่ว่ามันตัวเล็กอะพี่เบล
จิ้งจอก จะตกไปได้อ่ะ
เฮ้ย เออหูมันใหญ่มากหูถ้าจะบินได้เลยดีกว่าเป็นปีกมันหรือเปล่า
ไม่ใช่มันคือหูมันครับ ไม่ใช่ น่ารักจัง อากุติ
ปกติ ชื่อก็ประหลาดตัวก็ประหลาดเอาไปยืนดูขามันขามัน
ขามันแช่อยู่ในน้ำอ่ะ
ขาแช่นะไปแล้ว
เราจะเจอโซนิกครับ
ไหนอ่ะโซนิก
นี่ไง
มันเม่นไม่ใช่เหรอเออ เหมือนเลย
โซนิกคนเยอะ
เมื่อกี้มันหล่นลงมาใส่เราเลยนะเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งอ่ะหนู
สองตัว
สองตัวเลย ตกใจเลย
เสือ
เฮ้ยมันไม่ใช่เสือนะ มันเหมือนเสือแต่มันชื่อ
เหมือนแมว เพื่อนๆครับเราจะไปโซนนี้นะครับ
เออโอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่แต่ว่า
อะไรแล้วอันนี้คืออะไร
นี่คืออีกัวน่าหรือเปล่า
อันนี้ไม่กลัว
แล้วก็ จับจับอยู่นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้อะลูก
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย
เตกูดำ เตกู
น้องกลัวตะภาพน้ำอ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะลูก
น้องกลัวตะภาพน้ำ
โอ้ยดำเนินตัวสภาพน้ำ
ไหนสภาพน้ำนี่เหรอ อุ้ยตัวใหญ่เริ่มเลย
เห็นไหมคะสภาพ
ภาพน้ำ
เออ
เหมือนไดโนเสาร์เลยมีมีเขาด้วย
จระเข้
ดึง
อันนี้อันนี้น้องไม่กลัวเพราะว่ามันอยู่ในตู้
มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ
สองตัว
เออมันเหมือนหางมันขาดเลยนะ นะเขาเอาหางไปกินหรือเปล่า
ส่วนนี้จะเป็นสวนสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
อย่างเช่นอะไร
งู
งูแน่ๆหรอป้าเดาถูกแน่ๆงูแน่ๆยังไงความเคี้ยว
นั่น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 
อุ้ย
โหมันแช่น้ำอ่ะ
โอ้โห
มันขึ้นอยู่อยู่ข้างบนก็มีด้วย
โห
พระเจ้าโอ้
ดูไหม
ย
ไม่ดู
น้องเห็นแล้ว
เหลือใจ
โห เดี๋ยว
การแล้วมีกระจกกั้น
อย่างเยอะเลย
โอ้ยนี่เป็นฝูงเลยครับ นี่คือ
มันสั่นหน้าด้วย
นี่คืออะไรครับเนี่ย
นั่นเมื่อกี้มันสั่นหน้าด้วย
เดี๋ยวนะ อีกัวน่าเขียว เอาเอาสันหน้ากันใหญ่เลย
น่าดู
เอาสันสันสัน
โหอนาคอนดาเปล่าเนี่ย
โอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
อนาคอนดาเปล่า
งูเหลือม tiger คาราเมล
คาราเมลคาราเมลอร่อย
อ่ะ
ข้างบนก็มีสวยอ่ะพี่เจข้างบนสวยขึ้นไปดู งูเหลือมคาราเมลสวยไหม
เด็กไอ้งูเด็กเข้าใกล้
โห
ลายสวยมากเลยเนาะ
อันตรายมากๆ
กินคนได้เถอะคนหนึ่งเลยอะไรเนี่ย
โอ้อันนี้สวยมากเลย
โอ้ มันปูอัดเลย
โอ้นี่โซนงูล้วนๆเลยครับนี่
มันปูอัดเลย
สวยมากเลย
โอ้ยย้อนกลับไป
นี่อะไร
อันนี้
ไม่ใช่งูแต่เป็นตัวอะไรเนี่ย
บลูทัง
โอ้ ไอ้ตัวนี้สวย เพื่อนครับตัวนี้สวยมากเลย
โอ้สีมันสวยมันงูเผือกหรอ
เอ้ยอันนี้ มันปูอัดจริงนะ
นี่งูอะไร
โห
โอ้
กินอะไรไปบ้างเนี่ย
ครับ
กินอะไรไปบ้างถึงตัวใหญ่ขนาดนี้
อุ้ยแต่สี
ป๊าป้าครับ
ครับ
เราลืมตัวนี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
นอนอย่างสบายใจ โอ้โหมันมองน้องเด็ก
น้องคิดว่าเป็นตัวอะไร
งู
ไม่ใช่นี่มันคือ
มันคือ
กิ้งก่า
กิ้งก่าไร้ขานะพี่เบลเอากิ้งก่าไม่มีขาครับทุกคน
ฮะ
เรียกว่างูนะครับ
มันไม่ได้นอน
ไม่น่าตายหรอกเนี่ยไม่ตายมั้ง
นอนหงายท้อง มันนอนอยู่
ไม่ได้หงายท้องนะ
โหเนี่ยมันขยับแบบ
แตกอ่ะ มันเปียก
แน่ ตัวนี้น่ากลัวมากเลย เหมือนจระเข้เลย
พี่เบลรู้ไหมมันกินอะไร
ไม่รู้
กิ้งก่าซูดาน
มาดูนี่ถ้วยนะ
อะไรอ่ะเฮ้ยกินหนอน
นี่
อาหารของกิ้งก่าซูดานก็คือหนอนนะครับทุกคนยังไม่
แย่ ตอนนี้ทำไมมัน
ใช่เป็นเป็นงูที่ไม่ไม่ทำร้ายคนนะ
โมเดลวะป่ะเนี่ย
อะไรนะ
โมเดล
ปลาดุกเลย
โห
สวรรค์
ตะกรวดปลาวันหน้า
สวัสดีครับ งู หางเพชร
เฮ้ยงูเห่าเผือก นี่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  นี่งูเห่านะครับคนเป็นงูเห่าเผือก
ผม แต่ เอ้ยมันมันเหมือนรอยมันมันเหมือนเป็นปลาเลยอ่ะป๊าป๊า
มันเกิดมันเนาะเกิดคล้ายๆปลาเลย
เกล็ดมันเหมือนเป็นตาแล้วก็หัวมันอ่ะ
โอ้จะแค่เห็นผิวก็น่ากลัวแล้ว
แต่ตัวนี้
เลยสวัสดีครับ
อ้าวนี่ สวัสดี
แต่ตัวนี้
ไหน
โอ้
โอ้
ย
โห
ตกใจ
นี่กับขนลุกอุ้ย
หู
อุ้ย
หู
คือนางพญาเลย
เห็นตามันลูก
เห็นตามันดำมาก
อุ้ย นี่อะไรอ่ะ
เหลืองขาว
งูเหลือมขาว
เนี่ยมันมันยังสวัสดีอยู่เลย
กิ้งก่าที่มันอยู่ใน
อ๋อที่ที่อยู่ในหนังเรื่องไอ้นั่น
แลงโก้ไง ใช่ไหม แลงโก้แลงโก้
สลามเมนเดอร์ ตัวนี้น่ารักมากเลย
น้องชอบเหรอ
ชอบ
ซื้อไปให้เลี้ยงเหรอวะ
นายน้องชอบตัวสีชมพูอ่ะมันน่ารักนี่แหละ
นี่ไงนี่ไงเอ้ยตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักนี่ ไอ้สลัมเดอร์ด้วยป่ะเนี่ย
แอ็กซ์ลอต
ไม่ใช่แล้วหมาน้ำพี่เบล ภาษาไทยเรียกหมาน้ำนะครับ
น่ารัก
เดี๋ยวตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
นี่ได้ Minecraft ก็มีนะในเกม Minecraft ก็มีทำไมมันมีตัวดำด้วย เพื่อนๆครับอันนี้คือโซนของปลานะครับปลาบิ๊กบึ้ม
ปลาบิ๊กบึ้มดูที่มีปลาอะไรบ้างครับโอ้ยนี่มันคืออะไรกันเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ หมับ
คือเทียบกับตัวดำน้องดัมเบลแล้วเดี๋ยวมีปลาใหญ่ๆนะนะครับ
หู เมืองเมืองปลา ปลาซักเกอร์ น่าจะใช่นะ
ใช่หรือเปล่ามันเหมือนปลาทู
ไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไรลูก
ปลาปลาปลาแซลมอนทอง
เออปลาไปยิ้มให้น้องเลย
ยิ้มทุกตัวเลย
ยิ้มทุกตัวเลยเดี๋ยวเป็นปลาใจดี ปลาอัธยาศัยดี นี่ปลาอะไรครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเทโพพี่เบล
ปลาเทโพ
ต้มปลาเทโพอร่อยมาก
มัน มันชนกันแล้ว โอ้ยชนชนชน
ช้าง ยักษ์
อี
ซูรินาม
กินมัน
โอ้โห
โห ปลากระเบน เอ้ยมีตัวอะไรด้วย ปลาหัวโน
ปลาหัวโนเดี๋ยวสิ
ไปล้าอยู่ไหนอ่ะ ไอ้นู่น เนียนเหมือนเหมือนเนียนมาก อ๋อ
คือแมน
อ๋อจระเข้เคแมนเนี่ย
จระเข้น้อย เออตัวนี้น่ารักไอ้มันก็ยิ้ม
น่ารักอีกแล้ว
ไอ้ตัวนี้ตกลงมาแล้ว
โอ้แล้ว
ต้องอยู่ทุกที่
คือมันทำท่าเหมือนเอ๊ะมันเหนื่อยป่ะ
มันมีปลากระเบนอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ปูมะพร้าว
โอเค คือภูมะพร้าวนี่เองครับทุกคน
มันสามารถแกะมะพร้าวได้ด้วย
แต่มันตัวใหญ่มากเลย
มันสามารถแกะมะพร้าวได้ด้วยนะ
ไม่ใช่หรือเปล่ามันหมายถึงตัวมันหรือเปล่า
ใช่ ไม่มันสามารถแกะมะพร้าวได้ด้วย
เอาเหรอจริงอ่ะ
ใช่
น้องได้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ย
จากการ์ตูนที่น้องดูแต่ก่อนนะ
โอเค
เรือล้างด้วย
น่ารักจังเลย
เอาตามันหายไปข้างนึงอ่ะ
มันไม่มีตาเหรอลูก
อ้าวตาเออไม่มีตาเนี่ยตัวนี้ คือตาหาย
เพื่อนๆครับ เราเจอปลาตัวนี้นะปลาปลาที่ชอบบักมากเลย
มันรูปร่างประหลาดนะ
ปลาสะดือ
ปลาสตือ
ปลาสะดือ
ปลาของ
แล้ว
เดี๋ยวน้องชอบเห็นชอบปลากระเบนนะ
บ๊ายบาย กลับไปเลย ถอยหลังหยุด ไปต่อ เต่า มันดำน้ำได้ป่ะเนี่ยเอ้ยนี่ มันว่ายน้ำ เจ้าเต่า ว่ายน้ำเก่งนะ ถ้าเราเจอปลาปลาม้าลายเนี่ย
ปลามาลาย
มันสามันสามารถทำความสะอาดฟันของ ของร้านได้เอออะไรนะปลาฉลามได้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับโอ้ยเหมือนเลย โอ้
แมงกะพรุนปลอม
มีหอยด้วย
เอ๊ะทำไมมันขยับอยู่นะ
ไม่มีตา
มันเหมือนขยับอยู่นะ
ตาข้างไม่มีตาไม่มีไม่มี
อ๋อ อ๋อหรือว่าของจริง
โอ้ มันยิ้มมันยิ้มให้เรา มันครับมันยิ้มให้เราด้วย แน่ เพื่อนๆครับเราเจอปลาที่ใหญ่มากมาก
ปลาตัวโอ้ย ปลายี่สกอุ้ยเป็นตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่
โอ้
ปลากระเบนนี่นะ
เป็น
โอ้ปลานี่ตัวใหญ่มากปลายี่สก
โอ้ ฝั่งนี้ล่ะ บนหลังคาก็มี
เออบนหลังคา
เออเออ
ปลากระเบนน้องปลากระเบน
โอ้โหในป่าปลานั้นว่ายเร็วมาก เลย
ฉลามปากเป็ด
ชอ
เออจะถูก
รอ อามอสามฉลาม ปลาเป็ด
ปากเป็ด
ปากเป็ด
อ่า
ฉลามปากเป็ด
ไอ้นี่ปากมันปิด
ปลาตัวนี้ไม่ชอบพิการอ่ะ
ก็มันต้องชอบพิการ
เพื่อนๆคะเราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ปลาดุกก็เปล่า เพื่อนๆครับมันเป็นมันจะเป็นปลาอย่างนี้อ่ะ
ใช่เหรอนี่เหมือนตัวมันเลย
ใช่ แต่แต่นั่นไง
โอ้ ตัวเริ่มเลย
น่ากลัวมากเลยเพื่อนๆครับเราลุยต่อกันเลยนะครับ
ไปเลยครับ
มันปลาคาร์ฟเลยนะ
โอ้โห เหมาะกับป๊าป๊ามาก เออมันมีกล้ามทุกคนเห็นกล้ามเนื้อปลาดุกไหมครับ เออมีกล้ามจริงด้วย
ว่ายน้ำอย่างเก่งเลย โห สภาพ แล้วทำไมตะภาพนี้มันเหมือนหมูจัง
สภาพ
ก็นึกว่าลูกปั้น
เออเหมือนลูกปั้น
เพื่อนงั้นเราก็มันสามารถเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ โอ้ เราเราอยู่โซนด้านนอกแล้วนะคะ
เต่าตัวนี้แปลว่าเต่าคอยาวมาก ฮะ นี่ไงพี่โอ้ย
พันล้านปี
โอ้โหนี่มันเต่าล้านปี
มันมีฟองออกมาจากจมูกมันด้วย มันก็เป็นกองมันเป็นภูเขาเลยมันมีตัวที่มันขึ้นไม่ได้ด้วย เพื่อนขอจับหลังหน่อยสิ
น้องจับที่จับได้ไหม ห้ามจับเนี่ยเขาบอกห้ามจับ กดไปครับ
มา
โอ้
เพื่อนๆครับอันนี้คือโซนสัตว์ป่านะคะ เป็นกวาง กวาง กวาง เพื่อนๆครับเราจะขึ้นไปดูนกนะครับ มันมีนกกระจอกเทศด้วยน้องเห็น
เห็นแล้วเหรอ
นะครับ
อ๋อเออ
แม่
นกอะไรอ่ะ น้องชอบนกตะมุตะมิ
น่ารัก เอานกแก้ว
เห็นนกหงส์หยกด้วย นกหงส์หยก ปักเคยเห็นนะ
หัวฟู
นกหัวฟู หัวฟูครับทุกคน นกหัวฟู
มันมันเหมือนเป็นที่กวาดพื้นเลยอะ
แต่ไม่กวาด
ตัวนั้นน่ารักอ่ะ มันเอียงหัวได้ เพื่อนๆครับนักเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆแมวเต็มเลย น่ารักมาก น่าเขาให้เข้าไปไหมเนี่ยของฝากได้ไหม น้ำเย็นๆ ที่บาท มีตู้กระชับปองด้วยนะจะหยอดตู้รถนะครับ เพื่อนๆคะวันนี้น้องสนุกมากเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย กดไลค์ กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องดัมเบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย